ผล ดี เอ็น เอ บูมออกแล้ว ความเสี่ยงการเกิดสิว พรสวรรค์ส่วนสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
โอ้เกินไป ร่างกายขาดเยอะว่ะ ถึงว่าเราอ้วนใหญ่เลยก็คือจะแก้ไวเหรอ
ก็คือแก้ไว
เป็นห้าร้อยรายการเลยนะ เบากว่าตรวจโควิดเยอะมาก มันดีมากอะทุกคน ทุกคนบูมสั่งอันนี้มา Genius ดี เอ็น เอ Collection Kit ซึ่งมันเป็นที่ตรวจ ดี เอ็น เอ คือบูมเห็นใน TikTok คนตรวจกันเยอะมาก แล้วล่าสุดนะ คือเขาตรวจแล้วเขารู้ทั้งผล ดี เอ็น เอ เป็นคนที่ไหน มีลูกครึ่ง ลูกเสี้ยวส่วนผสมใดๆของชาติอะไรนะครับทุกคน รู้กระทั่งแบบว่าวิธีการลดน้ำหนัก นั่นคือสิ่งที่บูมอยากรู้เยอะที่สุด เพราะว่าอาหารนะครับทุกคน คือเราแพ้อาหารอะไร แพ้แลคโตส แพ้แบบน้ำตาล แพ้อะไรเงี้ย เราจะได้ลดน้ำหนักถูกวิธี นี่คือสาเหตุที่บูมซื้อนะ อีกอย่างหนึ่งนะ อย่างที่สองนะ คือเรื่องสิว อันนี้คือโบชัวเขาจะบอกเลยว่ามีความเสี่ยงในการเกิดโรคใดๆ เรื่องผิวพรรณเนี่ย รอยย่น รอยดำนะครับทุกคน รอยแตก ความเสี่ยงการเกิดสิว ซึ่งนี่คือมนุษย์สิว จะได้รู้สักทีว่า เฮ้ย สาเหตุไหนคือทำไมสิวมันถึงแบบยังขึ้นแล้วก็ยังวนเวียนนะครับทุกคน มันมีเยอะมากทั้งแบบว่าวิตามินแร่ธาตุที่แบบเราขาดนะในร่างกาย ความไวต่ออาหารแต่ละชนิด อันนี้ก็คือเรื่องความอ้วนที่บุมอยากได้ แล้วก็เรื่องภูมิแพ้
บูมแบบภูมิแพ้แพ้เยอะมากแพ้ทุกสรรพสิ่งนะคะทุกคน
อันนี้แบบเดาๆตัวเองนะ ยังไม่ได้ตรวจ คิดว่าแบบภูมิแพ้น่าจะขึ้นหลายอย่าง คิดว่าเขาขึ้นหลายอย่างปะ
ขึ้น ลายยุงอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เพราะว่ายุงนี่คือแบบกัดบุมนิดเดียวนะ บวมเท่าหัวเข่าอ่ะ ดี เอ ชาติพันธุ์ที่บอกว่าบรรพบุรุษยก
ย้ายถิ่นฐานมาจากไหน
มันขึ้นอยู่กับไอ้นี่ด้วยไหมแบบเราห่างๆมันก็จะน้อยอย่างงี้ป่ะ
ไม่มันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์เลยที่ดูมา
แล้วก็ความไวต่อสารพิษ มลพิษ การต่อต้านอนุมูลอิสระ การกำจัดสารพิษและมลพิษก็คือร่างกายเราเหรอ
ใช่
ลักษณะการพันธุกรรมอื่นๆ ก็คือเมารถเมาเรือต้องขึ้น เพราะนี่อ้วกทุกจังหวัดมาแล้ว
ใช่
ความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคภาวะไขมันในเลือดสูง เป็นคนผอมนะ แต่แบบเป็นคนติดแบบกินจุกจิกอะกินมันกินอะไรเงี้ย แล้วของมันของทอดมันคือของอร่อยนึกออกปะโรคความดันโลหิตสูงพาหะโรคพันธุกรรมหนึ่งร้อยหนึ่งโรค โอ้โห การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวคุณก็คือออกกำลังกายแบบไหน อ๋อ แล้วมีอันนี้ด้วย พรสวรรค์ เราจะได้รู้ว่าเรามีพรสวรรค์อะไรนะคะทุกคน อันเนี้ยเขามีกีฬาการอ่านความจำคณิตศาสตร์ ความจำเพื่อการใช้งาน ดนตรี ความคิดสร้างสรรค์ ความเฉลียวฉลาด ทักษะการทำงานหลายอย่าง สมาธิ ภาษา นี่น่าจะมีแบบเรื่องการพูด เดี๋ยวรอดู
รอดูก่อนแหม
<laughs> อันนี้นะครับทุกคน แพ็กเกจกล่องเขาจะเป็นแบบนี้ จึ้งมาก นี่ อันนี้ซื้อมาประมาณหลักพันเนาะ พันเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวบูจะขึ้นแบบช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ เพราะว่าเขามีหน้าร้านด้วย หน้าร้านอยู่ที่ไหนนะ
สยาม
สยาม คือถ้าคนที่จะแบบไม่สั่งอ่ะ ก็ไปซื้อที่สยามได้
ใช่แล้วเขา
หรือจะไปแบบไปตรวจที่นั่นก็ได้ เพราะเขาจะมีคนแบบคน
ใช่ คอยตรวจให้
เออผู้เชี่ยวชาญนะคอยตรวจคอยดูแลให้เลย แล้วก็เปิดมาฟื้บจะเป็นชุดตรวจแบบนี้ เขาจะมีคู่มือมาบอก อันนี้วิธีการตรวจ ซึ่งวิธีการตรวจเขาจะบอกละเอียดมาก จะเป็นขั้นตอนการเก็บตัวอย่างใดๆ ฝั่งนี้จะเป็นภาษาไทย ต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะ ทุกคนต้องลงทะเบียนก่อน อันนี้คือย้ำเลยว่าถ้าตรวจไปแล้วเราไม่ได้ลงทะเบียนก็คือเสียฟรี
ย้ำเลยว่า
จะไม่ sync ขึ้นมาในระบบ เพราะว่าเราเนี่ยตรวจเสร็จเราจะมีกล่องแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือเป็นกล่องที่เนี่ยเห็นปะเป็นที่อยู่อะไรเลย เราส่งอันเนี้ยไปให้ที่ทางคลินิก แล้วคลินิกเขาจะส่งไปที่แลบที่อเมริกาอีกทีหนึ่ง คือไม่ได้ตรวจที่ไทยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็เลยทุกอย่างมันต้องเข้าระบบ เข้าในแอป เข้าในออนไลน์ เพื่อป้องกันการผิดพลาดว่า ดี เอ็น เอ เรานั้นจะไม่สลับกับของเธอมันจะไม่มีทางสลับกันนะครับทุกคน
คนอื่น
เพราะฉะนั้นขั้นตอนการลงทะเบียนในแอปพลิเคชันสำคัญมาก ซึ่งเราลงเลยเนาะ อย่างแรก เดี๋ยวบูมบันทึกหน้าจอด้วยให้ทุกคนดู นี่บูมโหลดแอปมาแล้วนะครับทุกคน ซึ่งเวลาเข้าไปโหลดอ่ะก็คือเข้าไปอย่างนี้ แอปเขาชื่อว่า Genius เลย อ่ะ Genius ดี เอ็น เอ อันนี้ อันนี้นะทุกคน แล้วบุ๊กก็โหลดมาแล้วก็เปิดปึ๊บสมัครผู้ใช้งานก่อนนะครับทุกคน อ่ะกดสมัครผู้ใช้งานแล้วก็ชื่อจริง ใส่เพศนะครับทุกคน เพศนี่คือต้องใส่ตรงตัว เขาจะไม่มีแบบเพศทางเลือกใดๆ เพราะว่ามัน sync กับผลตรวจ ส่วนสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
อู้เกินไป น้ำหนักตอนนี้ห้าสิบเจ็ดอยู่โอ้ยรู้หมดเลยอะ
เก้า
ฉันเข้าใจและยอมรับเงื่อนไขกดสมัครปึ้งเราได้ทำการส่งอีเมลไปยังตืดตืดตืดอ๋อก็คือเป็นแบบว่ายืนยันใดๆก็เข้าเมลไปนะครับทุกคนไปยืนยันอีเมลที่เขาส่งมาว่าเราได้ทำการสมัครแล้วเราเป็นเจ้าของเมลนี้ก็เข้ามาปึ๊บแล้วก็กดนี่ยืนยันตัวตนนะครับทุกคนมันก็จะเด้งกลับมาที่แอปมันจะมีให้ลงทะเบียนชุดตรวจนะครับทุกคนเราก็ใช้ชุดตรวจนี้ด้วยตัวเองเลยปึ๊บเริ่มใช้งานทุกคนพอเรากดเข้ามาแล้วนะหน้าแรกมันจะเป็นหน้า feed หน้า feed เนี่ยมันจะไม่มีอะไรมันจะวนๆเราเรากดมาที่ ดี เอ็น เอ Report แล้วคือข้างกล่องเนี่ยชุดตรวจแต่ละชุดจะมีโค้ดของเขารหัสชุดตรวจไม่เหมือนกันอันนี้แหละจะยืนยันว่าอันนี้เป็นของเราเราก็กดมาที่ ดี เอ็น เอ Report อย่างที่บอกแล้วก็ลงทะเบียนรหัสชุดตรวจกดปึ๊บฉันกำลังใช้ชุดตรวจนี้ด้วยตัวเองใช่แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code ปึ๊บอนุญาตให้เข้าถึงกล้องแล้วก็สแกน อ่าทุกอย่างขึ้นแล้วแล้วก็กลายเป็นของเราการุณาระบุเชื้อชาติเขาให้ระบุเชื้อชาติทุกคนแต่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันไม่มีไทยแลนด์อ่ะ
Southeast Asia นี่ไง
อ๋ออ่ะเราก็กดระบุ Southeast Asia ไปมันมี South Asia ด้วยนะทุกคนอย่างงงนะอ่ะแล้วก็ confirm ปึ๊บกรุณากรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ลงทะเบียน เรียบร้อยนะครับทุกคนของบูมก็คือมีชุดตรวจเป็นของตัวเองแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็กดตกลงตกลงปะกดตกลงแล้วเขาจะมีบอกหมดเลยนี่คือเราลงทะเบียนไปแล้วแล้วเราส่งไปปุ๊บของถึงแลบปุ๊บเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ย your report is ready ก็คือผลตรวจพร้อมแล้วนะครับทุกคนสำหรับของเราประมาณนี้อันนี้คือยังไม่มีอะไรยังกดอะไรไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจก่อนตรวจห้ามกินอะไรเลยแม้กระทั่งน้ำเปล่าเหล้าบุหรี่ห้ามสูบห้ามกินอะไรเลยปล่อยแบบว่างๆเลยนั่งเฉยๆมาครึ่งชั่วโมงซึ่งจะบอกว่าตอนนี้หิวน้ำมากเพื่อให้ผลตรวจมันแม่นยำที่สุดไม่ไปรบกวนใดๆเพราะเราต้องเอาผลตรวจจากกระพุ้งแก้มทั้งสองข้างนะครับทุกคน ตอนแรกเลยเขาให้เปิดอันนี้เขาออกมากล่องตัวนี้เราต้องเปิดดีๆนะเปิดตามแนวที่เขาบอกนะเพราะเราต้องเอากล่องนี้ส่งกลับสำหรับขั้นตอนที่สองก็คือให้เอาชุดตรวจที่อยู่ในห่อเนี้ยมาแล้วเราก็แกะเลยแกะอย่างนี้เลยปึ๊บชุดตรวจเขาจะแบบอันนี้นะ แล้วก็หยิบออกมาตอนที่จะใช้นะจับอย่างนี้ไม่ให้ตรงฟองน้ำเนี่ยไปโดนเพราะเราต้องเอาฟองน้ำเนี่ยไปถูระหว่างเหงือกด้านล่างก็คือเหงือกใต้ฟันกับกระพุ้งแก้มทั้งสองข้างหมุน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 สิบห้าครั้งนะครับทุกคนนี่คือขั้นตอนแรกอะทำก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีน้ำในนี้น้ำในเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ผลอีกทีหนึ่งสิบห้าครั้งใช่ไหม คือเขาบอกว่าให้วนเพื่อเก็บน้ำลายให้เยอะที่สุดเพราะมันเป็นฟองน้ำอ่ะอีกครั้งหนึ่ง ถูกๆกระพงก็ให้เถอะอะไรอย่างงี้เออโนนโนนให้เยอะที่สุดอ่ะเสร็จแล้วก็จับตั้งอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปเปิดอ่ะค่อยๆระวังหกแล้วก็พลิกใส่ลงไป ฟาบแบบนี้นะครับทุกคนเป็นการกลับด้านแล้วพยายาม save ก้านไม่ให้เราโดนก้านจับแล้วก็ฟองน้ำที่สุดเห็นปะมันจะจุ่มลงไปแบบนี้พอดีเลยหมุนให้สนิทและเขย่าสิบห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าซองตัวนี้สำหรับใส่ตัวอย่างกลับมาเป็นซองซิปล็อกคือเขามีมาให้เราหมดเลยนะแล้วก็ใส่กลับไปปึ๊บเฮ้ยเหมือนเป็นแลบว่ะ
เออ
คือเขามีมาให้ครบเลยอะเราไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
ใช่
และ ดี เอ็น เอ ของบูมนะครับทุกคนอยู่ในซองนี้แล้วและ ดี เอ็น เอ นี้จะส่งไปอเมริกาแล้วเขามีอันนี้มาให้อีกอ่ะก็ใส่เข้าไปหุยตื่นเต้นว่ะรอผลประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่งอันนี้คือกล่องที่เราแกะมาเมื่อกี้นะเราก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เขียนนะครับทุกคนชื่อที่อยู่ไว้ด้านหลังกล่องแบบนี้ได้เลยไม่ต้องใส่อะไรแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเขียนเลยนะครับทุกคน เขียนเรียบร้อยแล้วแล้วอันนี้ก็คือจะส่งไปที่คลินิกและคลินิกก็ส่งไปอเมริกาที่เหลือเราก็คือรอผลบูมมาดูแอปนะทุกคนต้องกรอกให้หมดย้ำอีกทีนะสำหรับแอปกรอกให้หมดแม้กระทั่งกลุ่มเลือดย้ำว่ากรอกให้หมดคือก่อนหน้านี้ก่อนที่บูมจะซื้อคือบูมเห็นเลยอ่ะเขาแจก
ใช่
iPhone อยู่แล้วบูมก็รีบสั่งมาแต่คือไม่ทันทุกคนเสียดายมากแต่ว่าเขาก็มีอะไรแบบนี้ให้เล่นอยู่ตลอดนะครับทุกคนในแอปเขาหลังซื้อไปแล้วก็คือยังเล่นได้อยู่นะเท่าที่รู้มาเขาจะมีทริปทงทริปเที่ยวบ่อยมากเอ้าทุกคนบูมเห็นว่าเขามีซองมาให้อีกซองหนึ่งซึ่งซองเนี้ยจะบอกขั้นตอนการลงทะเบียนแบบละเอียดดูดิเดี๋ยวอันเนี้ยขั้นตอนการลงทะเบียนแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนโอเคเอาตัวนี้ไปส่งนะครับทุกคนส่งไปสดูเออไปสดู เดี๋ยวอันนี้ไปส่งส่งเลยมารอดูกันนะครับทุกคนว่าผลของผมจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวเอามาเปิดให้ดูด้วยอุ้ยทุกคนผล ดี เอ็น เอ ผมออกแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดผล ดี เอ็น เอ นะครับทุกคนคือมาแล้วหนึ่งเดือน
ไม่ถึง
ประมาณนั้นเนาะนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอให้ด้วยก็กดปึ๊บเข้ามามันจะแบบว่าที่เราลงทะเบียนมาตั้งแต่ตอนแรกจำได้ป่ะทุกคนต้องลงทะเบียนก่อนนะครับทุกคนอันนี้คือย้ำเลยแล้วก็ ดี เอ็น เอ report ก็คือผลของเราสิ่งที่อยากรู้เลยนะมันมีหลายอย่างที่เรารู้ตัวเองอยู่แล้วอย่างเช่นเชื้อชาติอะไรประมาณไหนนิสัยของเราเป็นยังไงการนอนการกินอะไรเงี้ยบูจะดูว่ามันตรงไหมทุกคนควรซื้อไปตรวจไหมอ่ะเดี๋ยวจะไล่จากข้างบนก่อนไหมวิตามินนะครับทุกคนน่าจะเป็น feel แบบว่าเราขาดวิตามินอะไรควรกินวิตามินอะไรเพิ่มซึ่งสำหรับวิตามินซีของบูมก็คือไม่ขาดขาดวิตามิน บี หก ควรกินเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือวิตามิน บี สิบสอง ที่ขาดแคลนนะครับทุกคนแล้วก็มีโอเมก้าสามไม่ถึงนะครับทุกคนอ๋อยังมีอีกทองแดงแมกนีเซียมอีกสองอย่างร่างกายขาดเยอะว่ะแต่วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D คือได้หมดเออวิตามิน บี เก้า แคลเซียมสมดุลฟอสฟอรัสสมดุล zinc สมดุลนะครับทุกคนเพราะด้วยความเราเป็นคนเป็นสิวอะไรเงี้ยก็จะมีกิน zinc อยู่ตลอดแล้วก็ nutrition นะครับทุกคนก็คืออันเนี้ยเราจะรู้ว่าเรากินอะไรแล้ว feedback กับอาหารอะร่างกายเรามันตอบสนองอะไรก็คือคาเฟอีนไม่เพราะว่าเราไม่กินคาเฟอีนด้วยนมวัวแลคโตสก็คือไวต่อแลคโตสคุณมีแนวโน้มที่มีภาวะย่อยน้ำตาลในแลคโตสบกพร่องในเอ้ย
กินนมแล้วอ้วน
กินนมแล้วอ้วนเหรอถึงว่าเราอ้วนใหญ่เลยแล้วก็มีความไวต่อแอลกอฮอล์นะครับทุกคนมีแนวโน้มเกิดอาการแพ้อาการหน้าแดงหลังจากดื่มแอลกอฮอล์ก็คือไม่ได้กินอยู่แล้วความรู้สึกอิ่มเป็นยีนอ้วน
ใช่ ก็คือกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
ใช่คุณมีแนวโน้มที่จะรู้สึกอิ่มต่ำกว่าปกติหลังจากรับประทานอาหารเอาจริงๆนะก็อิ่มแต่ว่ามันหิวไวอะนั่งแบบแค่แบบไม่กี่นาทีอะคือลุกไปกินต่อได้แล้วอะไรเงี้ยความไวต่อเกลือนะครับทุกคนก็คือมีแนวโน้มที่จะไวต่อเกลือมากกว่าปกติ
ใช่ กินโซเดียมแล้วอ้วนมาก
อ้วนบวมไวอะไรเงี้ย
บวมไว
ใช่เอออันนี้เรื่องจริงความไวต่ออาหารเผ็ดร้อนคือจริงๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะบูมเป็นคนที่กินเผ็ดได้นะบูมรู้สึกว่าบูมกินเผ็ดได้แต่ก่อนตอนเด็กๆแต่พอโตมา มันเหมือนแบบว่าไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปอย่างเช่นเรามีการแต่งนงแต่งหน้าแล้วก็ทำให้แบบเป็นคนที่กินเผ็ดน้อยลงเพราะแบบเป็นคนเหงื่อออกง่ายอาจจะเป็นเพราะงี้ไหมมันเหมือนออกอาการไวแต่ถามว่าเรากินได้ไหมรู้สึกว่าตัวเองกินได้อันนี้เป็น
รู้สึก
nutrition เนาะมาดูเรื่องลดน้ำหนักดีกว่าช่วงนี้กำลังเข้าแบบ
เออ ฟิตนงฟิตเน
ฟิตเนสใดๆอันนี้เขาจะมีกราฟให้ดูเลยแล้วเขาจะให้กรอกข้อมูลก่อนว่าหนึ่งสัปดาห์คุณออกกำลังกายอะไรบ้างอันนี้กรอกไปว่าเป็น
สเออ
weight สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับทุกคนซึ่งเป็นสิ่งที่บูมใช้ก็คือการลดน้ำหนักของบูมควรที่จะคุมแคลก็คือคุมอาหารนับแคลเลยกับฝึกกล้ามเนื้อก็ถูกแล้วเพิ่งเข้าวงการการลดน้ำหนักเข้าวงการเบเบ้
นับแคล
ความสามารถดีกว่าเนาะอู้ดูกราฟความสามารถดิเออไม่ต่ำเยอะเลยก็คือจะมีความสามารถด้านกีฬาแบบขั้นสุดความสามารถคือความเก่งเหรอ
เออเออ มาเก็บ มาเก็บไหม
ดีดลูกแก้วมาเก็บเลยก็ได้อยู่แล้วก็ภาษาโอ้มีความสามารถด้านภาษาด้วยไม่รู้ตัวเลยเขาบอกว่าหลายๆอย่างคือเรามีความสามารถนะไม่ได้ฝึกฝนนะมันก็เลยเหมือนแบบว่าเราไม่ได้ใช้ทักษะด้านนั้นอะไรเงี้ยคือถ้าเราฝึกฝนนะเราอาจจะแบบเรียนรู้ได้ไวเราก็มีความสามารถด้านการทำงานหลายอย่างอันนี้คือเรื่องจริงวันหนึ่งบูมทำงานร้อยแปดมาทุกคนคือบูมไม่เถียงกับตัวเองเลยอะว่าแบบบูมสามารถทำทุกอย่างได้พร้อมๆกันอะไรเงี้ยทุกคนเออแต่เป็นคนไม่ค่อยมีสมาธินะมีความฉลาดระดับเกือบสูงความคิดสร้างสรรค์เกือบสุดเลยดนตรีเกือบสุดเลยแต่ความจำใช้งานอะเกือบต่ำสุดเลย
เออ
ถึงต้องมีแบบผู้ช่วยเยอะว่ามีสมาธิคือต่ำสุดเหมือนกันการพูดการอ่านคณิตศาสตร์อ่าคณิตศาสตร์ได้อยู่สายเรา skin and beauty
เออ
ต้องมีแล้วป้าคือความเสี่ยงสูงจุดด่างดำแห่งวัย
ฟากะ
คือเสี่ยงแล้วล่าสุดเราไปหาหมอหมอก็บอกว่าอนาคตจะมีฝ้ากระแสดงว่าหมอเป๊ะจริง
ใช่ หมกเปะ
ความเสี่ยงการเกิดสิวเขาบอกปกติก็ตรงกับที่หมอพูดแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนเป็นสิวง่ายความเสี่ยงการเกิด glycation ของผิวคือคุณจะได้รับความเสียหายจากสารเร่งแก่หรือเอดส์ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเสื่อมสภาพผิวการหย่อนคล้อยและริ้วรอยแห่งวัย
ก็คือแก้ไว
ก็คือจะแก่ไวเหรออุ๊ยแรงมากเสี่ยงในการเกิดผิวแตกลายสูงผิวความไวต่อแสงแดดสูงอันนี้คือเรื่องจริงเลยคือโดนแดดคือแบบแสบยิบยิบมีความแดงมีความอะไรริ้วรอยแห่งวัยปกตินะครับทุกคนกลไกป้องกันการเกิดเซลลูไลท์การทำงานปกติทุกอย่างปกติก็โอเคนะไม่แย่เนาะเราก็คือจะรู้ตัวเลยนะว่าเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรนะครับทุกคนหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูอีกสักอย่างหนึ่งคือเชื้อชาติ
เออ เชื้อชาติอ่ะ
<laughs> คนชอบถามว่าเออบูมผิวสวยนะบูมผิวขาวนะบูมก็จะชอบบอกว่าอ๋อบูมคนจีนทางแม่จีนนู่นนี่นั่นก็จะได้ผิวแม่มาคุณโบชอบแบบว่าเขาก็คนจีนนะ <laughs> เขาก็จะมีแบบอากงใช่ไหมอาคิวอีอะไรใดๆของเขาแล้วทุกคนก็บอกว่าหรอจีนหรอเขาก็เลยแบบว่าพยายามยืนการว่าเขาจีนคือถ้าหลังจากตรวจวันนี้เขาจะต้องแบบอ้อนวอนว่าขอตรวจบ้างเดี๋ยวมาดูกันเป็นที่เถียงกันว่าเรามีเชื้อสายจีนจริงไหมเข้ามาอธิบายว่าบรรพบุรุษนะทุกคนก็คือเป็น East Asia หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น Chinese and Southeast Asia เก้าสิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มี ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหรอที่
ที่ไม่ใช่
ที่ไม่ใช่ Southeast Asia หรอ
ที่ไม่ใช่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับจีน
แล้วก็มี Chinese ไดคืออะไรอ่ะ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นจีนเหรอแต่เป็น
ก็คือ ใช่เผ่าไทย
อีกกลุ่มชนเผ่าหนึ่งเหรอ
พี่น้องชาวไทยในสิบสองปันนา
เฮ้ย มี Japanese กับ Korea ด้วยนะ สามจุดเก้าสอง นะ เยอะอยู่นะ แล้วก็อันอื่นศูนย์หมดเลยนะครับทุกคน ก็คือจะมีความจีน มีความเอเชีย ก็คือจะมาแถบๆนี้หมดเลย ฉันน่ะมันลูกหลานคนจีน <laughs> มาดูผิวลูกหลานคนจีนหน่อยฉันจะมันลูกหลานคนจีนนะ อ่ะทุกคนทีนี้ก็ได้รู้แล้วว่าเรามีเชื้อชาติอะไรใด ๆ ประมาณไหนสุขภาพประมาณนี้ผิวประมาณนี้นู่นนี่นั่นมีอีกหลายอย่างมากทุกคนดูนะ มีอีกหลายอย่างมากๆๆๆๆทางเรื่องในแง่ของสุขภาพ เรื่องการกินอาหาร เรื่อง talent เรื่องความสามารถคือเยอะมากเกี่ยวกับโควิดก็มีนะครับทุกคนคือที่เราเห็นเนี่ยเป็น ห้าร้อย รายการเลยนะ แต่บูมอาจจะอ่านให้ทุกคนฟังไม่หมดนะครับทุกคน และที่สำคัญก็คือตรวจได้ตั้งแต่แบบเด็กยันแก่คือตรวจได้ทุกช่วงอายุบูมรู้สึกว่ามันดีนะแบบหลาย ๆ อย่าง คือมันจะมาแก้ปัญหาสุขภาพแก้ปัญหาแบบเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนชีวิตเราได้เลยเนาะว่าแบบเราควรใช้ชีวิตยังไงอะเราควรเลี่ยงหรือไม่เลี่ยงอะไรเรื่องอาหารการกินเรื่องการลดความอ้วนอะไรเงี้ยได้เลยอะทุกคนแล้วคือการตรวจอะมันเป็นการตรวจที่แบบคือมันไม่ต้องเจ็บตัวเนาะมันเอาสำลีไปวนๆๆๆกับพุงแก้มเนาะเบากว่าตรวจโควิดเยอะมากการตรวจ
ใช้
ดี เอ็น เอ คือเพิ่งรู้ว่ามันง่ายมาก
ง่ายมาก
แล้วก็คือส่งตรวจไปที่อเมริกานะครับทุกคน
อเมริกา
ถ้าใครแบบว่าตรวจแล้วได้ผลตรวจแล้วอ่ะหรือว่าถ้าไปที่แลบเขาแบบที่บูมบอกนะ ก็คือสามารถแบบปรึกษาคุณหมอได้ว่าเออถ้าผลออกมาประมาณเนี้ยเราควรใช้ชีวิตยังไงต่อ ควรที่แบบปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยได้เลยนะครับทุกคนดีมากดีมากๆมากๆมากๆอยากซื้อให้โบทตรวจอยู่เหมือนกัน คือไม่ได้อยากรู้เรื่องสุขภาพอยากรู้เรื่องคน <laughs> โอเคทุกคนปังมากสำหรับตัว ดี เอ็น เอ นะครับทุกคนตอนนี้ก็คือใส่เสื้อคลุมรอแล้วนะหลีกเลี่ยงแดดแล้วนะจุดด่างดำฝ้ากระก็คือมาจากแดด
ใช่
เรื่องผิวก็คือมาจากแดดเดี๋ยวเนี้ยมันต้องมีคนอยากตรวจตามใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวบูมจะป้ายยาเนาะพิกัดนะ เดี๋ยวบูมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนใต้ description บูมสั่งออนไลน์มาแต่ว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ไปหาซื้อเอาง่ายดีจะได้เข้าไปปรึกษาเขาด้วย
ไปตรวจได้เลย
หรือให้เขาตรวจให้เลยก็ได้นะครับทุกคนซื้อมาแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะไม่เสียค่าส่งใดๆนะส่งไปอเมริกาคือฟรีเลยนะครับทุกคนคือมันมีประโยชน์อะมันน่าเล่นอะนอกจากสนุกแล้วมันแบบ
ใช่ ได้รู้อะไรหลายๆอย่าง
เออมันดีมากอะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วถึงกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นใจไปด้วยใครอยากทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นแสนหรืออยากให้หาอะไรแบบนี้ไปเล่นอีกสนุกดีเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปได้ที่ใต้คลิปนี้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย